ในป่าเขียวชอุ่มที่มีแสงแดดส่องผ่านต้นไม้ มีกลุ่มมดรวมตัวกันอยู่รอบใบไม้ขนาดใหญ่กำลังพูดคุยถึงแผนการบางอย่าง ด้วยท่าทางมีความมุ่งมั่น บรรยากาศเงียบสงบ และเต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียว ดอกไม้ และลำธารเล็กๆ หลังจากนั้นจึงได้เรียกประชุมกลุ่มใหญ่ โดยใช้ก้อนหินและใบไม้เล็กๆ วาดแผนผัง มดบางตัวกำลังวาดรูปบนใบไม้และกิ่งไม้ สภาพแวดล้อมเต็มไปด้วยความตึงเครียด ซึ่งมดเหล่านั้นต้องเจอกับกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวขวางทางการนำผลไม้กลับรัง มดบางตัวแสดงท่าทีวิตกกังวล ในขณะที่บางตัวก็กำลังระดมความคิดกัน มีทั้งน้ำที่เป็นประกาย ก้อนหิน และกิ่งไม้ที่ห้อยลงมา จากการประชุมร่วมกันจึงได้ช่วยกันสร้างสะพานใบไม้เล็กๆ ข้ามลำธาร มดบางตัวกำลังมัดใบไม้กับหญ้า บางตัวกำลังทดสอบความมั่นคง การทำงานเป็นทีมนั้นแข็งแกร่ง โดยรอบก็มีชีวิตชีวาด้วยนกที่มองดูอย่างอยากรู้ อยากเห็น ให้ความรู้สึกถึงชัยชนะและความสามัคคี จากนั้นก็ได้ทำงานร่วมกันนำผลไม้กลับไปที่รัง มดแต่ละตัวมีบทบาทของตัวเอง บางตัวทำหน้าที่ยกของ บางตัวทำหน้าที่นำทาง ซึ่งการทำงานเป็นทีมของพวกมันนั้นเห็นได้ชัดเจน ต่างคนก็มีหน้าที่ต่างกัน ในที่สุดเหล่ามดก็กลับมาถึงรังมดพร้อมผลไม้ พวกมันฉลองด้วยรอยยิ้มและยกแขนขึ้น เป็นภาพแห่งความสำเร็จและสวยงาม ยามพระอาทิตย์ตกดิน พร้อมแสงอันอบอุ่น ดอกไม้ที่เปล่งประกายอย่างอ่อนโยน และหิ่งห้อยในอากาศ ความรู้สึกนี้เต็มไปด้วยชัยชนะและความสามัคคี